สนับสนุนโดย อีเดมิสึ
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
สิงห์คอร์ปอเรชั่น อุดมพาณิชย์
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ผมโบเอ็มแหมไปสงสัยนะครับว่าพัตเตอร์ตัวใหม่ไปหยิบมาลองเนี่ยโบเอ็มไม่ได้ศึกษาอะไรก่อนเลย
ครับผม อ้าวก็เขาให้
มาถามผู้รู้ดีกว่าใช่ไหมเข้ามาที่นี่เลยหาพี่ป้อมป้อมเพชรสารบุตรีครับผมป้อมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยพี่คือมีคนเขาให้ผมมาลอง
อืม
แล้วแต่ว่าโปรอีกก็มาถามผมผมก็ไม่ได้รู้เลยว่าเฮ้ยดีไซน์มันเป็นยังไงหรือว่ามันข้อดีมันคืออะไร
แล้วคุณไปหยิบมาลองคุณไม่ถามเขาอะ
อ้าวเฮ้ยโปรอีกแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นโปรทัวร์เนี่ยเขาก็ต้องลองเลย
ครับ อ๋อ
คือลองแล้วไม่ต้องรู้อะไรเลยเพื่อที่จะพูดได้เต็มปากเต็มคำเฮ้ยว่าดียังไงอ่าวันนี้เรามาถามดีกว่า
ซึ่งพี่ป้อมนี่ก่อนก่อนถามเรื่องพัตเตอร์เดี๋ยวเกริ่นนิดนึงนะ
ครับผม ครับ
ตอนนี้โค้ชใครอยู่บ้างพี่ป้อม
ตอนนี้ก็โค้ชกิรเดชอภิบาลรัตน์นะครับแล้วก็
ครับ
โอ้โห
ประวิตรตั้งกมลประเสริฐนะครับ
โอ้โห
top pro
ครับผม top pro ประเทศไทย
ครับ
ครับผม
เรื่องพัตเตอร์พี่ป้อมดูแลขนาดไหน
ก็ทุกอย่างครับ เพราะว่าต้องดูตั้งแต่เรื่อง fitting putter มาเลยให้เหมาะกับเขามากที่สุด
โอเค
นะครับ
เดี๋ยวตอนท้ายเราจะถามเรื่อง fitting พัตเตอร์ด้วยแต่เอาเรื่องนี้ก่อนอยากรู้เรื่องเรื่องหน้าไม้ของไอ้เจ้าตัวเนี้ย
ครับผม เพราะวันนั้นโปรอิดเขาบอกว่ามันมี groove ด้านหน้ามันอาจจะเป็นข้อดี
ใช่เพราะพัตเตอร์ที่ผมใช้นี่หน้าตันเลยอะ
ใช่
คือคือปกติแล้วอะครับ groove เนี่ยมันมีอยู่แล้วในถุงกอล์ฟที่เราเห็นเห็นกันอยู่ อย่างเช่นเหล็ก
ครับ
โดยเฉพาะ sand wedge เนี่ยจะใช้เยอะที่สุด
ครับผม
นะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะให้เกิด backspin
ครับ
นะครับสังเกตว่าใน sand wedge นะครับ groove เนี่ยหลักการทำงานของ groove ของ sand wedge เนี่ยถ้าเราดูภาพตัดด้านข้างนะครับลักษณะนี้ใช่ไหมครับเราจะสังเกตเห็นว่าร่องเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะเพราะร่องข้างล่างมันจะต้องลึกน้อยกว่าร่องข้างบนเสมอเพราะมุมเข้าของ sand wedge เป็นมุมชัน
อืม
มุมกดลงมาใช่ไหมครับ
อือฮึ
พอร่องข้างบนมันมีสูงกว่าก็เลยทำให้ลูก backspin ได้ง่ายขึ้นนะครับ
อืม
อืม
แต่ว่าต่างกับพัตเตอร์
ครับผม
นิดนึงนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยพัตเตอร์ที่มี groove เนี่ยก็จะมีอยู่เยอะนะครับแต่ว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยคือเขาต้องการให้เราลูกมัน roll ดีขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นจากที่ sand wedge เนี่ยร่องข้างล่างจะลึกน้อยกว่าร่องข้างบนใช่ไหมครับพัตเตอร์ก็จะทำกลับกัน
ครับ
เอาร่องข้างล่างให้มันสูงกว่า
ให้สูงกว่าเพราะว่ามุมปะทะของพัตเตอร์เนี่ยจะเป็นมุมเสย
อ่าฮะ
ครับ
อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามุมเสยแล้วร่องข้างล่างเนี่ยมันกลับกันเนี่ยโอกาสที่ทำให้ลูกมัน
อ๋อ
topspin มันมีสูงกว่า
ร่องร่องข้างล่างกับร่องข้างบนไม่เท่ากันนี่ผมเพิ่งรู้จริงๆนะ
ครับผม
ครับเพราะว่ามันเป็นหลักการที่ทำให้ลูกมัน
ก็
create ball roll ได้ง่ายกว่า
ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆเลยเหมือนใบมีดโกน
อืม
ถ้าพอเป็นเวสเนี่ย
อ่าใช่ครับ
อ่าข้างบนเนี่ยจะสูงกว่า
อืม
ครับ
และข้างล่างเนี่ยมันคือทำให้เกิดความเร็ว
ใช่ครับ
แล้วเพื่อที่จะไปโดนร่องข้างบนเพื่อให้เกิด backspin
ใช่แล้วก็เกิดการ backspin ได้เยอะขึ้น
แต่พอเป็นพัตเตอร์เนี่ยมันจะสวนทางกัน
พัตเตอร์ ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
คือร่องข้างล่างเนี่ยจะสูงกว่าเพื่อที่จะให้
ครับ
forward spin ได้เร็วขึ้น
ใช่ใช่ครับเพราะโดยโดยหลักการแล้วคนทั่วไปเนี่ย
อืม
เทคนิคที่จะทำให้เกิด topspin เลยเนี่ย
ครับผม
ต้องฝึกแล้วก็ค่อนข้างจะยาก
อือฮึ
แต่ถ้าพัตเตอร์มีเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยนักกอล์ฟได้ขึ้นเนี่ยครับมันก็ทำให้นักกอล์ฟหลายๆคนเนี่ยจากที่ jump ไปตรงๆเป็น
ครับ อ๋อ
backspin อาจจะเป็น
อ่าฮะอ่าฮะ
topspin ได้ง่ายขึ้น
อือฮึไม่ต้องพยายามเยอะ
นะครับใช่ครับ
เฮ้ยผมถามหน่อยคือผมเคยไปผมเคยนั่งดูกอล์ฟอย่างเงี้ยแหละเขาก็บอกว่าเวลาเวลาพัตการพัตที่ดีเนี่ยมันต้อง spin นิดๆก่อน spin ก่อนปึ๊ดแล้วค่อย roll
มาจริงๆจริงๆแล้วมันต้องใช้คำว่า
หรือ
drag ครับ drag คือการทะยานขึ้นไปตรงๆ
อ่า
โดยที่
ครับผม
เอ่อปกติแล้วยังไงต้องลิฟต์อยู่แล้วนะครับ
จะไม่จะไม่หมุนน่ะ
อ่าฮะ
แต่ว่าจริงๆแล้วพัตเตอร์ที่ดีครับหรือการตกพัตเตอร์ที่ดีเนี่ยมันต้องมี
เหมือนดันออกไปเลย
drag แล้วก็ forward spin กลางอากาศ
ครับผม
เพื่อที่ตกมาปุ๊บเขาจะได้ม้วนได้เลยนะครับ
อืม
แต่หลายๆคนเนี่ยที่พัตเทคนิคยังยังผิดอยู่
ครับ
ลูกจะ drag หรือ lift ขึ้นไปใช่ไหมครับแล้วก็เกิดการ back spin กลางอากาศเพราะฉะนั้นตอนที่ตกปุ๊บมันจะเป็นการไถหรือแถ
อ๋อ ครับผม
นะครับหรือว่า skid นั่นเอง
อ่าฮะ
นะครับ
ก็
อ่ะแล้วคนที่เป็นแบบนั้นถ้าใช้พัตเตอร์ที่มีร่องจะช่วยไหมพี่
ง่ายครับง่ายขึ้นครับนั่นคือข้อดีของการที่พัตเตอร์มีร่อง
อ๋อคือ
ออกแบบมาช่วยนักกอล์ฟมากขึ้น
ใช่มันมันทำให้นักกอล์ฟเนี่ยง่ายขึ้น
ครับ ข้อดีอีกอีกอันหนึ่งสำหรับการที่มีร่องเนี่ยลองคุณอิดเอ่อโปรอิดเอ็มลองนึกดูนะครับ สมมุติเราขับรถไปที่ยางไม่มี
ครับ
ครับผมครับ
ดอกยาง
อืม
มุดฝนตก
ลื่น
มันก็จะสลิปหรือลื่นนะครับ
อืม
ครับผม
การที่มีร่องเนี่ยมันคือการทำให้friction ของลูกกับไม้กอล์ฟเนี่ยมันเกิดอัตราน้อยลง
มีแรงเสียดสี
อือฮึ
ใช่ครับแล้วมันจะทำให้เราลูกเนี่ยมันแถอยู่กลางหน้าไม้เนี่ยน้อยลง
อือฮึ อืม
เราต้องการ friction เหมือนกันแต่เป็น friction คนละทาง
ใช่ครับคนละทางครับใช่ครับ
อือฮึ
นี่ผมก็ขยายความอีกทีนี้เพราะตอนแรกผมฟังแล้วผมแอบงงคือร่องเนี่ยมันเล็กมากของเวจเนี่ยมันมีขอบล่างกับขอบบน
ครับผม
ขอบล่างกับขอบบนที่พี่ป้อมบอกเมื่อกี้คือไม่เท่ากัน
ครับผม
ถ้าเป็นเวจก็คือขอบ
ขอบล่างต่ำกว่าขอบบนสูงกว่า
ขอบล่างต่ำกว่าขอบบนจะจะเออจะแอนจะแอนขึ้นมานิดนึง
เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ ขอบบนเนี่ยอันนี้คือ groove คือร่อง
ใช่
แล้วขอบล่างเนี่ยจะจะ
จะอยู่เลยมา
จะจะอยู่สั้นกว่าเอ้ย
อ่าจะอยู่สั้น
สั้นกว่า
อยู่ลึกกว่าแต่ขอบบนเนี่ยจะจะจะเหมือนเป็นอย่างนี้เหมือน
ใช่
feeling เป็นอย่างนี้
ต้องดูมุมข้างอ่า
อ่ามุมข้างแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเวลาพอเวลาลูกกอล์ฟตีโดนมามันจะโดนร่องล่างก่อน
ตีโดน อ่า
แล้วเกิดความเร็วทำให้ไปโดนร่องบนทำให้เกิด backspin
ลูกหมุนกลับ
ใช่ถูกต้องครับ ลูกหมุนกลับ
โอ้โห สุดยอดมากเลยอันนี้
ใช่ครับ
แต่ทางกลับกันถ้าล่องเปลี่ยนทิศปุ๊บ
เปลี่ยนทิศปุ๊บเป็นอย่างนี้ปุ๊บเป็นพัตเตอร์
ลูก ลูกจะหมุนอีกทางหนึ่ง
ใช่
ลูกจะหมุนใน forward spin ได้ง่ายขึ้น
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆอันนี้เป็นความรู้ที่ขอบคุณรายการนี้จริงๆครับที่
<laughs>
ทำให้ผมได้รู้เยอะครับผม
รายการเขาดีนะ
ครับ
เออรายการดีมีเวลาแค่หนึ่งสัปดาห์ต่อครึ่งชั่วโมงเนี่ยพอละได้ความรู้เยอะ
แล้วคุณไปลองพัดอันเนี้ยเป็นไงคุณรู้สึกว่าลูกมันโลขึ้นไหม
ก็ด้วยความรู้สึกของพี่คือพี่พี่เคยคุยกับพี่ป้อมมานานแล้วเคยไปที่สมุยแล้วพี่ป้อมเคยมาพัดให้ดู
ครับ ครับ
แล้วบอกว่าเนี่ยพี่เป็นคนพัต roll เลย
อืม
แบบออกเลยพี่ไม่ค่อยมีสปิน
โปรเอ็มเป็นคนพัตลูก roll ดีอยู่แล้ว
อ๋อ
พี่ไม่ค่อยมีสปินพี่
ก็อาจจะไม่ต้องใช้พัตเตอร์แบบนี้หรือยังไง
ใช่ครับ ก็เทคนิคดีอยู่แล้ว คือพูดง่ายๆคืออะไรก็ได้
มันก็ส่งเสริมใช่แล้วมันอาจจะส่งเสริมแหละเพราะว่า
ใช่ไหมครับ ก็ง่ายขึ้นครับง่ายขึ้นเพราะบางทีมี pressure มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่แล้วน้ำหนักน้ำหนักน่าจะดีขึ้น ใช่
ครับ
อืมโอเคแล้ว
แต่พูดถึงแล้วมีดีไซน์อื่นไหมพี่แบบว่าข้อดีของพัตเตอร์
ตัวนี้นี่คือยี่ห้ออะไรอ่ะ อ่านว่าอะไรอ่ะ R I F E
อ่านว่า Leaf ครับ หรือว่า
ว่า Leaf
ถ้าเป็นอีกฝั่งหนึ่งถ้าเป็นฝั่งอังกฤษฝั่งยุโรปให้อ่าน Life
อ๋อ
นะครับ
ก็แล้วแต่คนอ่าน
คือ
แล้วแต่คนอ่าน
คือมันแล้วคือจริงๆมันมีพัตเตอร์หลายยี่ห้อที่มีร่องก็ลองเลือก
ครับผม
ใช่ครับ
ใช้กันดู แต่นี้เรายกตัวอย่างให้ดู
ครับ ครับผม
ครับ
นะครับ แล้วก็ที่เห็นที่ผมสังเกตเห็นอันนึงมันเหมือนมันจะมีร่องตรง Impact อะ
นี่
ทุกอันเลยอะทุกรุ่นเลยอะ
คือจริง ๆ แล้วครับ ข้อดีต้องบอกก่อนเลยครับว่า direction เนี่ยหรือทิศทางที่มันผิดเนี่ยมันเกิดจากการ aiming ที่มันผิด
ครับ
พอ bias หรือว่าการที่มันเพี้ยนไปเนี่ยแล้วมันทำให้คนเล็งผิด
ครับ
สุดท้ายก็ต้อง compensate ตบหรือเปิดตอน impact อยู่ดี
อืม
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีร่องอยู่ตรงจุดเล็งใช่ไหมครับ
อือฮึ
แล้วสามารถทำให้ตาเราเนี่ยทำมุมเก้าสิบ
อ
องศา แล้วเห็นืกับเส้นสีขาวข้างล่างได้เนี่ย
ม
ครับ
แสดงว่าแนวสายตาหรือ eye line ของท่านนักกอล์ฟเนี่ยอยู่บนลูกแล้ว เราก็จะเห็นแนวเส้นตรงเนี่ยได้ง่ายขึ้น
อือฮึ
หรือเห็นจุดเล็งได้ง่ายขึ้น
อืม
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าจะ train เรื่องของ direction ตอน aiming เนี่ยครับต้องใช้เวลา train นานมาก ใช้อุปกรณ์ช่วยคือกระจกหรือไม่ก็เชือก
อืม
นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันก็เหมือนกับพก
อืม
training aid เข้าไปในสนามได้เลย
อ๋อ
อือฮึ
เขาดีไซน์มาอย่างนี้
นะครับใช่ครับเขาดีไซน์มาเพื่อช่วยนักกอล์ฟครับ
อืม
แต่จริงๆเรื่องเรื่องเล็งนี่บางทีต้องต้องฝึกให้ชินนิดนึง ต้องใช้ feeling ให้จำว่าเรายืนแล้วอ๋อแบบนี้คือตรงบางเพราะบางคนแบบบางคนติดที่แบบจะเล็งซ้ายหรือขวาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ tendency มันจะติดมาจาก full swing เลย
อืม
ความเป็นจริง เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นนักกอล์ฟ full swing เพี้ยนเนี่ยก็จะติดมาที่พัตต์ด้วยเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าเทคนิคมันตรงข้ามกันเลยโดยสิ้นเชิง
ครับ
นะครับ
ก็เรียกว่าเรายืนคุยสบายๆนะ มาที่นี่ก็สบายๆ ถามต่อ มีข้อสงสัยนิดนึง เราเคยทำตอนพัตเตอร์ตอนหนึ่งตอนนั้นทำกับพี่จักรเกี่ยวกับเรื่อง loft
ครับผม
ถ้าอย่างนี้ไอ้เรื่องที่ loft มาก loft น้อยเนี่ยมันจะส่งผลยังไงกับไอ้เรื่องพวก groove พวกนี้ป่ะครับพี่
เอ่อส่งผลครับแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยตามหลักของครูสอนพัตต์แล้วอะครับก็คือว่า loft จะเป็นอะไรก็ได้ แต่ว่าตอน dynamic หรือตอนที่เข้าลูก ตอน Impact ลูกเนี่ยจะต้องเหลือแค่หนึ่งนะครับเพราะมันจะเป็นมุมทะยานที่จะช่วยทำให้ลูกเนี่ยหลุดออกจากพื้นได้นิดนึงใช่ไหมครับแล้วก็ไม่เสียโอกาสที่มันส่ายอยู่บนอากาศ
อืม
มันก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้น
อืม
Dynamic Loft ตอน Impact เนี่ยต้องควรเหลือหนึ่งพัตเตอร์ที่ loft น้อยก็จะช่วยในเรื่องของการที่กลับเข้ามาปะทะในมุมหนึ่งองศาได้ง่ายขึ้น
อื
นะครับ
ม
เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเล่นที่สนามไหนบ่อย อย่างเช่น ถ้าสมมติผมไปเล่นที่สนามที่ค่อนข้างจะฝืด
ครับ
กรีนหญ้ายาวใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
loft ก็ควรต้องสูงหน่อย
อืม
อ่าเพื่อให้ลูกมันวิ่งขึ้น
เพื่อให้ลูกมันกระโดดออกจาก
มันมันข้ามไป
ใช่ครับไม่โดนหญ้าแล้วมันไม่มีการ
ข้ามไป อ๋อเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนอย่างตอนที่เราทำคือที่เราดัดหลอ
drag หรือการแถ
loft
แตกต่างกัน
อืม
ใช่ครับ
แล้วพี่รู้สึกว่ามันวิ่งขึ้นเพราะว่า
ใช่
มันทะยานออกไปได้มันกระโดดออกไปได้ไกลกว่า
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
คือหลาย ๆ คนอาจจะไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วลูกกอล์ฟเวลามันอยู่บนหญ้ามันมีแรงโน้มถ่วงที่ดึงให้ลูกจมอยู่ในหญ้า
มันมี friction ครับมัน
ใช่มันมี friction เพราะฉะนั้นเราถ้ามี
มัน ใช่ครับ
loft ปุ๊บลูกมันจะออกจากหลุมเนี้ยออก
ทะยานขึ้นนิดนึง
อ่าฮะ
จากหลุมหญ้าเนี่ยแล้วค่อยค่อย
ครับผม
roll ต่อไป
อือฮึ
ใช่ครับ
อืมแต่ตัวตัว
ถ้าพัตเตอร์สมมติว่ากรีนที่ค่อนข้างเร็วแล้วก็เรียบใช่ไหมครับ
ครับ
ฮะ
ส่วนใหญ่แล้ว loft ควรจะต้องต่ำเพราะไม่ต้องการให้ลูกอยู่บนอากาศนาน
อืม อืม
นะครับ
โอ้โหนี่พวกโปรเขาเวลาไปแข่งสนามแตกต่างกันเขาไม่ต้องดัด loft พัตเตอร์กันเยอะ
เขาไม่ได้ดัด loft ครับ แต่ว่าเขาจะมีพัตเตอร์หลายตัว
ๆอ๋อ
คือ shape เดียวกันโมเดลเดียวกันเพียงแต่ว่า loft อาจจะไม่เท่ากัน
อ๋อคือ swing weight เท่ากันทุกอย่างเหมือนกันเลยแหละ
ไม่เข้ากับสนาม ฝาแฝดเลยเหรอครับเหมือน
อ่าฮะ
อันนี้ Inside Inside the Rope เลยนะ
กันเป๊ะ
เพราะว่าเขาอยู่กับทัวร์โปรมา
ถูกต้อง
โปรอาร์มนี่มีพัตเตอร์เยอะไหมพี่
เยอะครับ เยอะ ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าสภาพกรีนที่น้ำกับน้ำหนักมือที่เขาปล่อย คือจริงๆแล้วเราจะไม่แนะนำให้เปลี่ยนเทคนิคในระหว่างการแข่ง
อืม
ครับผม
แต่เราเอาเทคนิคเดิมนี่แหละ เพียงแต่ว่าเอาอุปกรณ์มาช่วย
อืม
มันจะเป็นการแก้ปัญหาได้เร็วที่สุด
อืมเจ๋ง
เพราะฉะนั้นบางทีท่านผู้ชมเห็นโปรอาร์มอาจจะแมตช์นี้ใช้อันนี้แมตช์ต่อไปลูกเหมือนกันเลยบางที
นะครับ
loft อาจจะไม่เท่ากันใช่
อาจจะเป็นคนละตัวกันเลยก็ได้ครับ
เออ
คือสเปคทุกอย่างเหมือนกัน เพียงแต่ว่า loft อาจจะไม่เท่ากันอย่างที่โปรเอกพูด
ในโมเดลเดียวกันใช่ไหมพี่โอ้โห
ใช่ครับ
สุดยอดเลย
ใช่ครับ
โอเค พี่ป้อมเป็นผู้เชี่ยวชาญเปิดโรงเรียนสอนพัตต์ด้วย
ครับผม
ครับ
One One Degree Putting Center
ครับ
ต้องขอทดสอบขอลองหน่อย
ครับ
เพราะว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวลองดูคือเราจะบอกในแง่ของความรู้สึกด้วยว่าลูกมัน
ครับ
roll แตกต่างกันยังไงในแง่ของที่มี groove กับไม่มี groove
ถูกต้อง
แล้วก็ถือโอกาสถามพี่ป้อม fitting ไปด้วยเพราะว่ามี Sam Putting Lab
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นช่วงหน้ารบกวนพี่ป้อมรบกวนหาพัตเตอร์เดี๋ยวลองเข้าเครื่อง SAM Putt ดูอีกทีหนึ่ง
ได้ครับ
ได้ครับ
แล้วก็ลองดูว่าอันไหนที่เหมาะกับผมแล้วก็ในแง่ของความรู้สึกที่มี groove กับไม่มี groove เนี่ยมันต่างกันยังไงบ้าง
อือฮึ
ครับผม
โอเคงั้นพบกันในช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย อีเดมิสึ
เปลี่ยนโฉมใหม่แล้วค่ะ
ต้อนรับโฉมใหม่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์